แม่ มาแม่ ก็จมน้ำหรอกมาแม่
ครับเบิ่งผลงานครับเซียนจอนนี่ครับบัตร 1,280 บาท ทางพระธาตุพังพวนครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายมานี้ครับ ได้บึกใหญ่ใส่ ใหญ่ใส่งามอยู่สองตัวครับใส่ประมาณจากโลเนาะนี่ สามเลยเนาะสามขึ้นเลยเนาะนี่30ขึ้นนะครับพี่น้องนี่ครับคนเดียวเน้นๆ บัตร2,800บัตร1,280เป็นไหมครับ สุดยอดครับพี่น้องหมานสุดในบ่อ สุดยอดสุดยอดเอา ถือว่าหมานก็มู่แล้วครับพี่น้องมันเซียนจอนนี่ครับนักล่าค่าของใหญ่กับน้องตะวันนะครับผมสุดยอดครับ
โอ้ยอุ้มยกบ่ขึ้นแล้วครับ